วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูกาแฟนมชมพูนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมแก้วไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาตวงน้ำแดงค่ะ น้ำแดงใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำแดงที่เราใช้วันนี้จะเป็นของ Hale's Blue Boy นะคะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยนมสดค่ะ นมสดที่เราใช้จะใช้ของเมจิกนะคะ ใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ตวงให้น้องได้ สี่สิบมิลลิลิตร พอดีเลยนะคะ จากนั้นจะใส่นมข้นจืดไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปในแก้วเลยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แก้วที่เราใช้วันนี้จะเป็นขนาด สิบหก ออนซ์นะคะ ก็คนน้องไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะเข้ากันนะคะ เมื่อคนได้ที่แล้วจะทำการใส่น้ำแข็งนะคะ ชั้นแรกจะเป็นส่วนผสมที่เราบอกเอาไว้นะคะ ส่วนชั้นที่สองเราจะใส่เป็นนมสดนะคะ นมสดเราจะใส่ไปที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ตวงให้ได้พอดีเลยค่ะ จากนั้นก็เทราดขอบแก้วนะคะ เพื่อให้น้องแยกตัวเป็นชั้นนะคะ และจะทำให้น้องไม่ดิ่งลงไปในแก้ว จะทำให้น้องไม่แยกชั้นนะคะ แนะนำให้เทวนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่กาแฟสดที่เราต้มเอาไว้นะคะ กาแฟสดเราจะใช้ไปที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็เราก็ตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพอดีแก้วแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูกาแฟนมชมพูนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ